นิดออดข่อยเฮ็ต้องใส่เสื้อก่อนเดี๋ยวก่อนเด้อสิออกไปข้างนอกได้จังไหนบ่มีเสื้อฮะเดี๋ยวคอนแล้วพ่อยากกาเฟิร์สห้วยอุ๊ยอยีแม่มึงบ่อ้าว ีเลอุ้ยลักเกียดนี่ก็อูหนูนี่ก็อูหนูนั่นหนี่ออนขันสามฟันขันสามฟันเยอโอ้ยสนุยอยา แย่รักโอ้ยเสียงเงินผู้เออลักเก็ตฮะสกอรสกอร์ที่ตั้งไปแอ้วสกอร์กาฟรีสกอรวัตต เน่ for day แม่โอ้ยมันเสียงผู้พี่น้องเน่ปะปะแหงง่แหงง่อกเสนอแหลงนะบนมันแหงอง่โอ้ยปีนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยว้ยเยี่ยมแลยยอกแหลง วันเย็นวันเยหัวขดย็บเลยอ๋อหนึ่งเดือนแสงอ้ยขัดขัดก็ไปข้างในอ๋อเดอะโอเคกูดีดโอลคันดูสกีก้ากูดีดโอล ทั่วเทรื่อยกดดีตออนบูนี่ห่ามึงห <c oughs> นาวโว้ยป๊าป้าหนาวป,ป๊าป้าอิสตาโคมฮอสเนาออกโซสตาโคมฮอสเนาออกโซโอ้ยคันโว้ยหนาวเฮ้อสักในปีใหม่ค่ะ